แน่จริงแล้วมารักกันมา แล้วมารักกันมา เอามาเอามาเอามา จะลองกันต้องแซวว่าแจ๋วหน้าลุงจริงไหมคะทั้งคนก็พูดจากทางนี้นักร้องก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงได้ยินและต้องนิ่งแน่จริงแล้วมารักกันมา แล้วมารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวช้าช้า เสื้อเป็นไหว ใจมองเด่นถ้ามัวแต่อาก็ทำให้ ไอ้คนเลยท้อนะ อยากให้มองจ้องกัน ไม่ฉันไม่ว่า ถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกอีกไม่รู้จ้องฉันที่นานทำเวทีแน่จริงและทำดีแน่จริงแล้วมารักกันมา แล้วมารักกันมา เอามาเอามาเอามา
สวัสดีครับแฟนข่าวช่องเลาะหมอลำเลาะรอคลิปนี้สิพาไปรอคอนเสิร์ตอรดีแบนด์แอนอรดีอยู่ตลาดเซฟวันเซฟวัน เออตลาดนัดใหญ่ของ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเองบ้านฉันนั่นแหละพี่น้องมื้อคืนนี้ นะครับมื้อวานเออมื้อวานซอยแอนนี่เพิ่นมีสองงานอยู่โคราชเลยนะครับงานแรกก็คือคูโบต้า งานที่สองนี่คืออยู่ตลาดเซฟวันก็เลยหยิบบรรยากาศพี่น้องเลาะเลาะอยู่ตลาดเซฟวันมาให้เบิงให้ชมมาอัปเดตความสนุก
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานาราโกสิมาหุ่นมาชอบเธอคักแน่นอนสักโมอยากอายนอนรอนำผู้สาวสักโมอยากอายนอนรอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายเพิ่งใส่แบบสไตล์ดูว่าอยากอายมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวดอก น้องเห็นแล้วอยากหัวดอกโอ้พระคุณรูปหล่อ เหลือหัวสิบเหลือหัวสิบ โอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้โอ้โอ้ลืม สิบลืมหูสิบโอ้ ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 ขอบพระคุณค่ะ โห
เอาเลยครับ อยู่นานๆนะครับ
น่ารัก เนี่ย น่ารักแล้วก็ใจดีด้วย แต่งตัวมาแมนหุ่นมาดาราโคแต่งตัวมาแมนหุ่นมาดาราโคสิมาหุ่นมาชอบเธอคักแน่นอนสั่งบ่อยากอายก่อนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากก่อนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนา ไข่เค็มสูตรน้ำเกลือตากระมวลวัน กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่รอ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่รอขึ้นใส่แบบสบายแต่แต่มันงามพอต้องเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้โหคุณรูปหล่อ เนื้อหูสิบเนื้อหูสิบ โอ้ โอ้ รูดสิบหรือเปล่าคะ โอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 